รี่นะ
พี่ชมมา พี่ชมมา
ไป ไปนู่นอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ถ่ายอยู่เปล่า
เดี๋ยวคนนี้เขาจะมาแต่งหน้านะเนี่ย
ใช่ค่ะ
Congratulations
ขอบคุณค่ะ
เออ
หนูก็ไลฟ์อยู่
เออ
เดี๋ยวฉันจะไปเดิน
จริงเหรอ
จะกินอูนิ
เดี๋ยวฉันจะไปเดินหาหมอ
ถ้าเจอพี่ชมบอกให้มาหาหน่อยนะ
ได้ได้ชมพู ชมพูอยู่ไหน
ไม่ออกมาเหรอ ไม่หยองชมหนูสวยมากเลย
อุ๊ย
ไปเต้า
ฮัลโหลครับ
พี่ฟ้าโทรมาพี่ฟ้าบอกว่า
ครับ
หนูกินก่อนได้เลยพี่น่าจะกลับมาแล้วก็เลยจะลองชิมนะคะเพราะว่าไม่เคยกิน
สวยมากขอบคุณค่ะ
แล้วผมฟ้าล่ะไปตรงเลยเหรอ
เต้าหยองเปย์มาก
แล้วไปทำที่นู่นเหรอครับ
เต้าหยองเปย์มาก
ได้ได้ ได้
เต้าหยอง ติดตามก่อน
นะ
โอเคครับ
กินยังไงวะ
โอ้ เต้าหยองอยากเห็นอะไรยังไม่เห็นอะ
โอ้โหทุกคนมันเยอะมาก
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นสิงโตยังไม่เห็น
มันต้อง ปิดไลฟ์แล้วล่ะ
ด
ยูนิเวิร์สเลียเต้าหยอง
ปิดประตูให้หน่อยสิเดี๋ยวบอกพี่ชมมาหาหน่อยนะ
บอกบุญหน่อย บอกบุญหน่อยเต้าหยอง
พี่ฟ้าบอกกินเลย พี่น่าจะกลับมาแล้ว พี่ฟ้าแต่ว่าหนูอ่ะกินไม่เป็นไง แล้วใครจะสอนหนูกินนะ อืม
ฝากถ่ายรูปหน่อยสิเวลาไม่พอต้องลงไปเนี่ย
ยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้ทำผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะเขาเร่งปะ
เราไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หมายหมายถึงวิงไว้อะเขาเร่งปะ
ไม่ไม่
แต่ว่าเราไม่ได้ร้อง
พี่ฟ้าบอกว่าให้เราแบ่งกันกินก่อน อูนิ
อันนี้อะไรอ่ะ ของชาลอตเหรอ
อืมใช่แหละ
อ่ะ
เห็นว่าอยากกินก็เลยเรียกมากิน กินยังไงวะทุกคน
เมื่อเช้าด่าด่ามารีค่ะขวบเลยยมารีบอกแปลว่าอะไรแล้วแฟนคลับก็บอกว่าแปลว่าสวยมาก
อืม ค่ะ เกลียด พี่ชมกินเป็นไหม เรามันเด็กบ้านๆนะทุกคนกินเป็นได้ยังไงนะ
ไม่เป็นอ่ะป้อนหน่อยสิ
กะเพราไปไหน เออกะเพราไปไหน
พี่เขาเอาข้าวมาให้เราแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ
เขาให้อาหารเรายัง
<laughs> เราเป็นหมา
เราเป็นนก เราเป็นแมว
แกะยังไงอ่ะ
โอ๊ยมานี่มา เออว่ะมันแกะยากจริงด้วย มันจะต้องมีอันนี้ อืม อืม เมื่อกี้อะไรวะมันเด้งมา
โอ้โห โอ้โหไม่เคยกินเลยค่ะ
อู้ไม่เคยกินเหมือนกันเลย
จริงปะ พี่ฟ้าบอกให้แบ่ง
หาของมึงเฮ้ยด่าได้อีสาน advance มากไอแดงเวียงพิง
อ่ะสาหร่าย เรากินไปพร้อมกัน
มาหาเธอเหรอ
ก็คือนั่งไลฟ์ให้คนดูเหรอ
เบื่อทีมตัดต่อในด้อมมากเลยอะ
ทำไมตัดอะไรอ่ะ
ให้ฉันไปปีนต้นมะพร้าวบ้างไปเฝ้าสวนมะพร้าวบ้าง
ฉัน love
อยากกรี๊ด
น่าจะเป็นครั้งแรกที่กินกันนะคะเรามาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง
เนี่ยเหรอสภาพหอยเม่น ไข่หอยเม่นใช่ไหม
อืม ฉันถ้าฉันไม่ชอบฉันจะทำยังไงวะ
มีพี่อยู่ตรงนี้ทั้งคน เออเราคายออกมาทำไมเอาเข้าปากไหม
อืม
มันเป็นยังไงทำไมอืม
อืม มันก็ไม่คาวนะแต่มันแปลกๆอ่ะ ฉันเห็นคนกิน แบบเนี้ย ในโอมากาเสะกันเยอะ หรือมันต้องกินกับข้าวด้วยเหรอ
รสชาติมันเหมือน มันก็คืออาหารทะเลแหละมันมีกลิ่นอายของความเป็นทะเลอยู่
ใช่ไหม
อืม นี่ได้กลิ่นน้ำทะเลเลยอะ
นี่ก็เลยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อืม กินนิดเดียวแล้วกัน
เคยแบบว่าเดินห้างเราจะแวะกินหลายรอบแล้วแต่มันไม่มีคนกินด้วยไงแล้วเราก็แบบว่า กลัวว่ามันจะไม่อร่อยอะถ้าเกิดสมมติไปกินแล้วกินไม่หมดเงี้ยทำไมวะอะไรเงี้ย อุ้ยสั่งจากไหนอ่ะ
อันนี้เหรอ แฟนคลับสั่ง
มีถุงไหมไหนดูถุงสิ
โอมากาเนสของแม่มิวกี้อ่ะ
อ๋อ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 
เดี๋ยวลองกินแบบ
น้ำ อะไรที่พี่ทำพลาดอย่าโกรธพี่เลยนะคะ
แต่ใส่สาหร่ายมันอร่อยขึ้นนะ
ทำให้มั่งสิ
ได้ อันนี้นะ
อืม
กลับไปกิน กะเพราเราดีกว่า มีแซลมอนด้วยเดี๋ยวแบ่งเอาให้พี่ฟ้า เออตรงนี้
โอ้โหคำใหญ่เชียว
ลองสู้ไอหญิง
ถ้าคำ ถ้าคำเล็กก็อยากจะแบบโผล่หน้าเข้าไลฟ์อยู่นะคำใหญ่เชียวน่าจะกินลำบากเนาะ ติดคออีกไหมนี่
อร่อยอร่อย กินกับข้าวแล้วอร่อย อร่อยขึ้นปะ
อืม พอมีสาหร่ายมีข้าวมีซีฟู้ด มันดีนะ
แต่ว่ากินเปล่าๆไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อย love
อืม
หรือว่าทำไม่ถูกวะ
หรือวิธีการกินจริงๆแหละเขากินกันแบบนี้
มีไลน์พี่เจไดปะ
อืม
ไอจีก็ได้บอกว่ามาเอาอูนิให้พี่ฟ้าหน่อย
บอกว่าอะไรนะ
เอาอะไรให้พี่ฟ้า
ไม่รับว่ะสงสัยไลฟ์อยู่เปล่า แต่ก็ขึ้นออนนะ หรือนางไปกินเงาะแล้ว เงาะอยู่ห้องสามศูนย์หนึ่ง ไม่รับอ่ะ พูด
พี่เจไดพี่ฟ้าบอกว่าให้ก่อนไปหาพี่ฟ้าให้มาเอาอูนิที่ห้องสามหนึ่งสี่ก่อนนะ
ข้าว ขอโทษที่มาช้าไปใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้ เอาใหม่
มาเรีย
พี่เจได
มาลี
พี่ฟ้าบอกว่าก่อนที่พี่เจไดไปหาพี่ฟ้าให้มาเอาของที่ห้องสามหนึ่งสี่ก่อน
ไม่รู้ค่ะน่าจะอยู่ห้อง ออกไปแล้วมั้งคะ
แล้วชีไม่กินข้าวเหรอ
กินแล้วค่ะมาลีกินแล้ว
ได้ยินไหม
แต่หนูกินเองก็ได้ค่ะ
มาเอาของที่ห้องสามหนึ่งสี่ให้พี่ฟ้าก่อนไปด้วยนะ โอเคครับ ที่เหลือให้พี่ฟ้าค่ะทุกคน
แล้วดูที่อัดเมื่อกี้เนี้ย พูดแล้วจะไลฟ์พี่งง งง ข้าน้อยเชื่อว่า
เดี๋ยวพี่พามาลายไปหาหมอแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาตามงานนะ
ได้ค่ะ
ทำให้เสร็จวันนี้ชาลอตอะเหลือเยอะมาก
ได้ ปิดยังไงอ่ะ
ใครไม่ได้กินข้าว
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่แต่งหน้าเลยอ่ะ คงต้องแต่งเองแล้วแหละ
อืม หมดกันเลย
เออ มันปิดไม่ได้แล้วค่ะ มันปิดได้แค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวสั่งมาอีกดีกว่าเอาไหมชอบไหม
อันไหนอ่ะ
โอเคไม่สั่งมา
อันนี้เหรอ ได้ถ้ากินกับสาหร่าย มีกุ้งดองด้วยแต่ว่าน่าจะอีกชาติหนึ่งกว่าจะได้กินเพราะมันต้องละลาย
อ๋อมันอยู่ใกล้ใช่ไหมอันเนี้ย ใกล้ปะ
น่าจะนะแฟนคลับส่งมา เอ่ม
อือฮึ
ค่อนข้างสู้ชีวิต เอาเอาทิ้งคนดูไว้เลยเอา เราต้องถ่ายงานกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องขอตัวก่อนนะคะ โดนดุแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเอางานก่อน